กำลังพอดีแกง
ที่สองเลยครับ
แพ็คคู่แพ็คคู่โอ้ยสามสิบ
เป็นเงาเลย
ห่างเกิด
เป็นจุ่มเลยนี่ พาเทศหมูนี่ เรียงแถวไปเลยนะนะคน
อ่ะ
คน
ดอกเนาะ
โอ้อยู่เทิงก็มี
เก็บเลยเก็บ
เอา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานกับสิพาเข้าป่าคือเก่าค่ะ มาหมายเก่าค่ะ มานำเบิงว่าเห็ดแดงชีเพิ่นสิลงเหลือบ่เนาะค่ะ ไปค่ะไปตามลุ้นตามชมนำกัน ว่าเฮาสิได้เห็ดบ่มื้อนี้
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้วันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ พิกัดเก่าครับ ป่าบ้านสร้างหอม อำเภอบุญทลิกครับ
มาแต่เช้าเลยมัน
มา <laughs> มาหอดแต่เช้าแล้วครับ เปิดคลิปสวยๆครับ ตามหลุมนำกันนะครับว่าเราจะมานบ่ ไปครับ เกือบเห็นแล้วนะ
เกือบบ่เห็นเกือบบ่ได้แกง
มานั่ง นี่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  นี่ดิ
โอ้ สวยๆเลยจ้า
ใช่ละ
พี่พี่ ดอกเยอะ โอ้โหสามคนจนนี่
โอ้สามคนตัว
เฮ้ย
โอ้หมูเอาหมูหวานบ่นี่
มาสิใส่เลยล่ะ
อ้าว งานบ่
อุ้ยมีดอกหน่อยน้ำเพื่อน นี่ขา มาดู
อืม กินนะสอง มันรุดอันนั้น
พี่ดอกหน่อย
นะ นะ อู้เนาะ โอ้ จุ่มหนึ่ง
จุ่มเนาะ
โอ้ยดอกนี้เนาะ
เดินดอกหนึ่งเนาะ
เธอน่ะ เด้
ก็คนละดอกเด้อดอกนี้แม่นบ่ เป็นดอกนี้บ่วะ จังแต่ เลี้ยงมาก่อน
ดอกนี้เนาะ บ่มี นี่เลย คือโถนบ่นี่
ดอกแรกเด้อนี่
บ่
แต่มาเมื่อกี้นี่ย่างมา ดอกแรกเต็มกล่องเลย
เกิด เต้นหน่อยๆแล้วนะ
บ่
อืม
กำลังพอดีแกง กำลังพอดีเลย
พี่น้อง
สองตัว
เดี๋ยว เห็นตัวหัวคน
อ๋อ มีขาอยู่ดิ นี่
เนาะ
อุ้ยหน่อยจะดอกด้วยจ้า
นี่ที่สองเลยครับ
แพ็คคู่แพ็คคู่โอ้ยสามสี่ผลคันบ่พอ
เดี๋ยว
ออกอยู่ผู้เดียวโทนโทน
นี่ สวยๆเลย
สวยๆแต่เศร้า
นี่โอ้ยเกือบเกือบนี่พี่แต่ไปตัวนี้
ๆอืม บ่ได้เมื่อเนาะ
พี่นั่งพี่พี่พี่ นี่ คนที่คนนี้ ใช่ละ นี่พี่เด้ เด้ พี่พี่ เป็นลายดอกเลยเนี่ยมา อืม อืม ใส่แก้มไปเลย
โอ้นี่นี่ สองตัวนี่
สองเลยป่ะเนี่ย
สอง
อิหยังล่ะ
แต่ที่สองเนาะ
นี่อิหยังหั่น เฮ็ดบุญ กูเห็นแต่ขา
เฮ็ดอีนี่
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นไม่ได้
งอแงกเลยเนาะ
จังจีก็มี
เป็นเลขศูนย์เลย โอ้ โอ้ คู่นี้เนาะ
ครูนี่ให้เป็นนางเอก
ข้างหลัง ไปเอานะ
ไปก่อนนะจ๊ะ หกแห้ง หูขา
ไปล่ะจังแนมเพียนขาเพิ่นอยู่ เด้ เด้
ขาขาหนาวอยู่
เจ้ามือเบิ่ง
เรื่องอีกก่อน
อืมเดี๋ยว มานะ อันนี้นี่นี่ให้มือนี่
โอ้ โอ้โห เสียไปกี่ที มือมันแม่นี่จะมันขาว
รุนแรง นี่อันนี้นี่ ผ่านไปแล้วนี่
ไปกระถาคือเก่า นี่
หืม
นี่
อุ้ยบ่เห็นเลย
แต่ว่าไปเมื่อดอกเดียว
อืม
มันบ่ออกไปบ่ทางอื่นเหรอ
เอานะ ปลาปลาใหม่
ขา
ปลาใหม่ขาใหญ่กว่าเดิม
นี่อีก อีก นี่คือเริ่มต้นเลย อืมนอนขาเลย
อืม
โอ้ย
<laughs> นอนผาเลย
นี่อีก
สองดอกเลยนี่
อ๋อ ดอกนี้ได้ งานเผาหมูเลยเนาะ
นี่มันพอหมู ปลา เป็นเงาเลย
ทางเกิด
เป็นจุ่มเลยนี่
มันจะนอนเอเก
โอ้สองสามตัวนี้
ใส่ใส่
เห็นจังดอก
นี่ครับนี่
บ่สองดอกเลย <laughs> เอ้า
นี่ พูดนอนอยู่ฝั่ง
ข้างหลังก่อนบ่
เห็นแต่ขา
เนาะเกือบบ่เห็นเนาะ
เห็นแต่ขาขาวๆ
เกือบบ่ได้เมื่อนำ
ลิ้นมันแบบ
เห็นนะแดงจึงคืงเลย
อ๋อ อยากจะซื้อสิเก็บของหล่นเลย อุ้ย ดอกเนาะเต็มที่แล้วเนาะ
ดูส้นลม เต็มเต็มทีเลย
เต็มที่
ห่างกันขนาดแต่ละดอก
เยอะมากนะ
โอ้
มันคือเห็ดของเขาละ ค่ะ
ปาด ปาดเห็ดหมูนี่ เรียงแถวไปเลยนะนะ
จ้า
โอ้
ดอกเนาะ
โอ้อยู่เทิงก็มี
เก็บเก็บเก็บ
เอ้า ยังนะคอหักเลยนะ
หอยหอย ฝีมือ นั่น ดอกนึงเนาะ นี่ดอกเนาะ
ตัวไหนก็มีเลย
อืม
อืม คิดว่า เฮ้ย
เอานะคะ
หักถึงเลย
หอยกินบ่
หอยกิน
แค่คู่แต่ได้ดอกหนึ่งบ่ นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยบ่เห็นเลยนะ
น่ะ
อืม
ตามกัน พื้นที่แคบแห่งเดียว อุ้ยขา
เห็นแล้วนะ
เห็นดอกนึง
พอแล้วนะ
ครับแล้วจ้าครับแล้ว
เห็นละ เห็นเห็ด เดี๋ยว อืม
อืม
ตกใจหมด
จามเลย พี่
เห็นละ โอ้โขงลงเลย
โค้งเลย ซักกระเทียมอุ้ยดอกใหญ่เพิ่น
โอ้ยเห็น มันมันมัน
ซักกระเทียมเลย
เห็นละ คือดอกก็อยู่นี่ดอกหนึ่งเลยเนาะ
ดอกนี้ดอกนี้ ออกหมูหน่อยแฮะ ออกแต่หมูซ้ำนี่ละจ้า บ่ทันพอหมูใหญ่เลยมื้อนี้
เห็นไหม เห็นละ วาด ดอกเบ้อเร่อเลย
แดงจึงครึ่ง โอ้พอดีแก่จ้ะ
เห็นอีกบ่เห็นเนาะ เอานั่งซิบ่
ซิมาซิมา มักยาง
พอกินอยู่บ่ส้มบ่
อมหวานอมสม
โอ้
แต่ก็พอกินอยู่
ย เรื่องเรื่องเลยนั่นนะ
อืม
อืม หน่วยใหญ่ขนาด
ช่วงวะ เอากันนะ
มาพอแม่ขาอยู่ในป่าครับ เห็นหยังน้อ
ขายเห็ด
<laughs> ผลงานเขาครับมื้อนี้ ก็ได้แกงใหญ่เนาะนาง
จ้า
ก็ถือว่ายังหมานอยู่
ได้
เฮ็ดหมูใหญ่บ่พอเลยครับ สูงสุดก็ห้าดอกหกดอกครับหมู่หนึ่ง นอกนั้นที่ละดอกครับ ดอกก็ยางงามเลยคุณ
มื้อนี้เห็ดงามแฮงเด้อจ้า
เก็บเลยนะ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เขามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน ซอยไหลซอยแซ่ กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนให้นำด้วยครับ มือไม่พอกันไหมครับผมไม่ขอบคุณครับ แดงจึ้งคืน
แตกสวยๆเลยวันนี้